รักกันนะลูกนะ ดินสอกับเฉาก๊วยรักกันนะลูกอยู่ด้วยกันนะลูกนะ รักกัน ก๊วยไม่อยู่ละ ดูพี่ต้มจะทนไหวไหม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะทนแล้วไม่ทนแล้ว อืม อืมเอาเอายอมไหมยอมไหมหนูยอมแล้วหนูยอมแล้ว <laughs> ถ้ายอม อืม ดื้อมาก แม่ให้นั่งถือหมวกทำโทษ <laughs> ถือไว้อืม ทำพี่เขานะถือไว้เออ ทำโทษซะ <laughs> ต้องยอม <laughs> แม่ทำโทษ ให้นั่งถือหมวกไว้เฉยๆ จะได้ไม่ต้องไปแกล้งพี่เขาอีก อืมถือไว้ อ่าคาดผมไว้อ่าหาที่คาดผมไม่ได้ ก็เอาวงสกอตเทปนี่แหละใส่หัวพอดีเลย <laughs> เนี่ยดัดดัดนิสัยเด็กซน นี่คือการดัดนิสัยเด็กซนครับ <laughs> โอ้ดูเขาทำสิเนี่ย ตัวก็อ้วน สวยก็สวย ทำไมคะลูกบอกแม่สิลูกจะเอาอะไรคะ จ๋านั่งมองแม่แล้วก็ร้องขออะไรคะลูก อ๋อจ๋าลูกจ๋า ส้มส้มจะเอาอะไรคะไม่บอกแม่สิคะลูก บอกแม่สิคะ จ๋าลูกจะเอาอะไรคะลูก โอ้นั่งเรียกแม่ตั้งนานแล้วนี่ลูก ลูกจะเอาอะไรคะลูก อ่าคนสวยของแม่จะเอาอะไรคะ ชมชมไหนบอกแม่สิ ค่ะโอ้ยคนเก่งของแม่คุยเก่ง